สบายดีป้าลุง ผมพ่อก็สนองเยี่ยมอีกแล้วป้าลุงเอ้ย เอา คือมาเป็นจังซี่อะนะ
สบายดีพี่น้องแม่น้องมิวเห็ดพิษขาดไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อกุ้ยป้าลุงเอ้ย
ควันขึ้นกุ้มกุ้มก็ว่าเพิ่นเบิดเองพี่น้องเอ้ยบาดว่าจกแล้วเราห่วย
เป็นเหล้า
นี่ตั้งแต่
เหล้าเก่า
ไม่สดสดๆเลยพูน
ของเป็นเอาไปแต่น้องดูน้อยไปดูไหม
ทางนี่ใหม่น้อยเดียวหนึ่งดีดี
รูปไปจะพอชีวี
ว่ามันยัง
กับเนี่ยพอซื้อวีพี่น้องเอ้ย เนี่ยพอซื้อวียังไข่ได้วีป้าเดือนหนึ่งยังจะได้วีอยู่ อันนี้ป้าเดือนหนึ่งยังอยู่ของเก่าพี่น้องเอ้ย
ผักก็
อุ้ยมาเรียกมาเรียกอื้อ
ทาลงใหม่รถแนวเนี่ย
ลงใหม่ โลดแล้วมันพอแห้งแล้วผู้ลงเลย
ว่าว่า
อุ้ย
โอ้โห
เป็นได้ยังเหยียบไอ้ลุบรอบได้ก็บ่ทอรอบนี่แหละ บ่เคย เห็ดเต้าไม่ได้ลงจักเทื่อเถื่อจะข้อสิบเถื่อเลยยังบ่ได้รอบนี้แล้วบ่ได้แห้ง
อืม
การน่ะมีแต่ได้สี่ได้หาบนเลยโหลด
แรงเปล่า
รอบนี้บ่ได้ละ
ผมวิ่งเห็นวิ่ง
รูปแห้งสุดนี่เนาะ
อืมรูปแห้ง เอาขึ้นแต่เต็มเต้าละละ
เอาขึ้นไปเต็มเตาละละป่าเนาะ
เออบ่มีประโยชน์เลย
เอาขึ้นไปเต็มเตาละละไว้ประโยชน์เลยป่ามันว่า
โอ้เสียดายเสียดาย เขาไปอยู่ไหนก่อน
ลุกเป็นลุกบ่สีขาวหน้า
ไปครับ
ลุกเป็นลุก
อีกบ่ได้นะ
เออ
สีขาวหน้าอีกบ่ได้นะ
หวายเขาแล้วบอกเขาไม่ได้เสียจบได้
โอ้ กับเต้าอีกลงไง
นี่แต่ไพ่ได้อยู่ข้างในนี่ก็ได้
ไอ้เต้าเลยลำบากอีหลีสั่ง
ว้าย
ลำบากได้ปลาลุงไว้เพื่อจะได้
ลำบากเลยปะลุงเลย
นี่แต่ไพ่ไอ้ต้อยนี่ก็ได้
พูนวีออกมา
นี่
พูนฟ้าโทษอย่าเห็ดนั่นได้เลย
เออเออ บ่ได้เบา
ย่านไพ่นี่ก็พ่อแห้งเลย
กูเอาออกมาเด็กกู
พูนมาดเพันวีไปลุงเลย
ไม่บ่
บริยันแตกยากดิ
แสดงว่าพ่อพ่อสอบอยู่ได้ปะลุงนี่นะ
นี่มันเสียใจค่ะ
นี่เจ๊ใจขากป่าเป็นจุ่มไปได้บันปะลุงเนี่ย
พูนนะ
เลี้ยงบักงามเนื้อพี่น้องเลย
เฮ็ดผิดพลาดแต่ว่า เมื่อเอาสนามแก้แก้มือแก้มือนะแก้ไข
แกมือใหม่วะ
มักหิ้วกำลังเป็นมาลงไอ้มักหิ้วน้อยกำลังเป็นนะมาตำกินเนาะค่ะ ตอนนี้นะมันเกี่ยวที่สม บ่กินสมแต่เฮิงเลย เมื่อกี้ว่าสิตำอย่างกินหัก ไหน บ่ได้ตำหรอกไก่
หลังจากขึ้นมาตึกแฮไปลุงเลยแล้วก็เลี้ยวมาพี่เลย จักหน่อยจึงสิไปหางัวไปลุงเลยตอนนี้ก็สี่โมงแล้ว
ไปต้องเดี๋ยวให้ป่าไปทหารไปขาไปมัน
พูน
บ่ได้บ่ได้น้องเยี่ยมน้องเงียบไข่แดงเบิ่งบ่ลงตอนเมื่อคืนเนี่ย
อืม ไงกุ้มกุ้มปะลุงเอ้ย
ว่าเนี่ย เพิ่นไปหนีแบบจะเพิ่นไปหนีทางใดได้
ข้างข้างหมด
ลายอยู่เลย
อืม อีกแล้วอีกแล้วเออ
คนคนทางใด
จัดไป นะ
แล้วเบิ่งข้างๆเลยปะลุงเอ้ย มันมันบอกมันบ่ปวดหัวเจ้าเลย
โห
มาใหม่จากไหนแรงบ่
แต่ไม่ให้กูหูโคโล โคโลโคเลอยู่ไหน
บ่เป็นตาน่ะเลยปะลุงเอ้ย โห
จะไปจิกปลาก็จะได้ยังบ่ได้หรือว่าได้จากตัวน่ะ โอ้ปลาโคกับสับแค่น้องวิ่งยังไงกลัวแม่นว่า
อ้าว ก็แม่นแท้แล้วเนาะเฮาบ่เถียงคำนี่
มันเหยียดตึกแห่ปะลุงเลย
น้องเยี่ยมตึกแห่
อืม
ตึกเริ่มเติบว่าน่ะนะ
บ่เฮิงปานใด
จักหวานเป็นหรือบ่น้องยำ
โอ้หวานมุนเด้อน้องเยี่ยมนะ
โอ้
หวานแห่ได้
เรื่องตึกแฮน่ะยกให้ข้อยซะ
เออหวานมุน เอ้า
ว่าซั่น
น้องเยี่ยมว่าเรื่องหวานแห่น่ะอยู่กับน้องเยี่ยม
เพราะว่าน่ะ ตึกเป็นอยู่เรื่องแฮนี่นะ เพราะว่าเคย ไปแต่ละปีกับน้องมิ้วนั่น มีแต่ไปตึกแฮอยู่ในพายหั้นแหละ บ่ตึกกะสาเอา
บ่ตึกกะ
แม่น สากุ้งสาซิว แต่ว่าปีนี้ฮะก็ได้ไปเทื่อแรกไงปะลุงเอ้ย อือฮึ
บ้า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 กันนะหาก๋วยเตี๋ยวมากินนะ
ลุบเป็นลุบเลย
ก็เจียวกินหยัง
ไปที่สุกเลยกันเนี่ย
สมมะขามไปสวนนั่นแล้วก็ กินสมก่อน ต่อไปลุงเอ้ย กำลังสิเฮ็ดนั่นบน ปลูกเฮ็ดปะลุง เพิ่นกำลังเริ่มตัดไม้มาเฮ็ดแล้วปะลุงเอ้ย <laughs> ไก่สาปะลุงเอ้ย
ป้ามันเบิ่งนี่มันนี่เรียบร้อย มันก็เรียบร้อยวะ
อื่นนี่สิได้โมงพร้อมปะลุงเอ้ย
เป็นจะได้ใช้ขาตั้ง
แม่น มันก็ตัดไม้มาบางคำ กับเมื่อวาน
ปลาลาดาวสบายดีปลาลูกว่ะฮะ มือนี่คือที่น่ะได้ภาษาขาตั้งเรียบร้อยว่ะฮะ
แม่น
ขาแต่เฮ็ด
ถ้าจะไปซื้อเฮ็ดมาใส่วันนี้เนาะรดน้ำถ้าเก็บบัดนี้
ปีหน้าถ้าอัน คัดปลูก เป็นได้ผลแล้วถือว่าสีอะนะ จะได้เฮ็ดเฮือนมัน สี่เสานะใส่สี่เสาเลยปีหน้าเนี่ย มุงสังกะสี อืมเฮ็ดตัวปีแล้วเขาคือว่าอันเอามาใส่เลยปีหน้า
อืม
ยาวเลยเหยียดคือทั่วเลยแล้ว
ปีหน้านี่แล้วต่อมานี่ไปนี่ ถ้าปีตายลงลงหลายเติบโดยปีหน้าจะเป็นพันหัวอยู่แล้ว
มันจะไปเรียนสูงคือเขาว่าอะไรสูงเรียนสูงมันบ่ได้แล้ว พดบ่ทั่วแต่มันแห่ จะเกิดตัวบ่เกิดได้ลุงเลย เล่นต่ำยาว
เฮ็ดสูงๆน่ะมันถ้าคนบ่ถือก็อันนั้นอยู่บ่
เออมันมันที่ทั้งลุ่มนะมันสิบ่เปียก
ก็มัน
อ๋อ
เอาหวดมันหลายเถื่ออันนี้เป็นที่เป็นไม้แนบ มันเป็นไม้แนบผาตั้งตัวนี้
อ๋อเป็นแม่เนี่ยผ้าตั้งบ่ลงเลยเอาผ้าตั้งมุง
เป็นไม้แนบผาตั้ง
แล้วก็สิเอาอันนั้นกวมบัดนี้ปะลุง
รวมผาตั้ง เอาผาตั้งมุ้งเอาตัวนี้แนบ
อืม
อ๋อ
ที่เห็นเขาอันชันบัวอันเอาคอนไปจอหูเฮ็ดโคตรแต่เพิ่นเกิดจะดอก
อันนี้ก็อันนี้อันนี้ก็ป้าน้องเยี่ยมดอก ป้าน้องเยี่ยมทั้งนั้นเพิ่นให้ปลูก
เทศเอาเมียส่งมาบ่ลุง
ไม่ใช่ ว่าเห็นไหมเนี่ย
คนเช้าเรียบร้อย
นี่เป็นถั่วถั่ว
อีแจ้ เอาไม้สังไพเฮ็ดแล้วก็เอาเสาไม้ไปลงเลย
ตื่นมาใครแน่ก็ได้ให้น้องเยี่ยมฮดสวนฮดอะไรน้ำ
หมอนว่างมันนั่นนี่
เอาไปเรื่องเก่าเอาไป
น้องวีกับแม่นะยังไปอันนั้นอยู่พุ่นลุงเลย
ไปจกเตาบ่
ยังไปจกเตาทันละมา
ตัวแสบนะ
แม่น
ตัวแสบไปจกเตา
แม่น ไอ้แสบเขาไปจกเตา
แสบแห้ง
วิดีโอเราเปิดเปิดออกโจ้ เลย ไอ้วิดีโอ
สิเขามาเก็บผักบ่ลูกเอ้ย ผักก็ไก่สะจนหมด สิเก็บผักไปแกงปลาให้แม่น้องเยี่ยมแกงปลาให้กิน มดน่ะเจ็บอันแขนยังลงไปโตะอัน ลง ไปเตะต่ออยู่เลยบ่รู้ไง ยังบ่เซายังอยากลงไปเตะต่ออยู่ นี่เป็นผักบัวเลยเป็นลุงเลย ใบก็สิใหญ่ ผักบัวน้อยใบสิน้อยเป็นลุงเลยถ้ามันพอพุย พอพุ่นมันใบสิใหญ่กว่านี้ เก็บแล้วแล้วไปลงผักบัว
อืม อืม โอ้แม่นี่ลูก
สิเอาไปใส่แกงปลา
แม่นี่แนบขาตัง
จักแสบมันจะใส่ไปลงเลย มองอยู่ป้าย เอายาย ผักบัวให้เจ้าแกงอันอันไหนกินแกงปลาให้กิน
มือ
ของแม่ผู้แสบนะไปลงเลย
เออประทินใช้
ไม่ได้สอบไม่สุดเต้ามัน
อุ้ยมันบ่ใหม่นะซ้ำซ้ำสอง
ลุบลุบไปช่องสอบ
แก้โตใหม่
<laughs> อ่อนเลยขอลาไปคลิปปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเยี่ยมในเด้อปะลุง
รวมโคงเพลงมา
ไปเด้อไปเด้อปะลุงเอ้ยพอกันทีมหน้าปะลุงสบายดี